ทุกคน ตอนนี้พ่อกำลังทำอะไรไม่รู้อะกำลังรื้อหลังคาหรือยังไงก็ไม่รู้ ตอนนี้ยิ้มยังไม่ตื่นเลย พี่โบกำลังดูว่าพ่อกำลังทำอะไรทุกคน นู่นนู่นนู่นเห็นพ่อไหม ดูท่าทางแล้วจะรื้อหลังคาหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน
ดี ดีจะลอ
พ่อจะรื้อบ้านแล้ว
เอาอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าคลิปกันดีกว่าเดี๋ยวขอแต่งตัวกันแม่งอยู่ๆพี่โบก็ไปปลุกพี่ยิ้มมาเนี่ย
ใช่
อ่า
ดูดิอยู่ดีพ่อรื้อเลย
โมโหอะไรก็เนี่ย นี่กี่โมงกี่ยามเนี่ยพ่อรีบไปไหนเนี่ย
เก้าโมงสิบโมงแล้ว
โอเค ขอเวลาห้านาที
เร็วๆ
ไป
เดี๋ยวหมดพ่อรื้อหมดบ้านนะ
เออดีจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ไป
Thousand years later.
ได้เวลาแล้วครับทุกคนให้ให้ให้เขามาทำอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI ครับผมลุย
พังลงมายังไม่ได้รื้อข้างบนแม่งจะมาทุบข้างล่าง
ก็ทุบข้างล่างสี่เสาแล้วก็ถล่มมาเลย
ไปนอนไปพ่อบอกกูทำคนเดียวดีกว่า
ข้างบนยังไม่รื้อแม่งจะไปทุบข้างล่างละ
เอาให้ทำอะไรบ้างเนี่ย
พ่อสั่งเลยวันนี้ยิ้มมันแปลงร่างเป็น
เนี่ยเดี๋ยวรื้อข้างบนก่อน
เรื่องบทเอางี้เดี๋ยวยิ้มบอกพ่อเลยง่ายๆเลยนะเดี๋ยวยิ้มเอาสว่านขึ้นไปพ่อตัวหนึ่งพ่อขันน็อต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 เสร็จปุ๊บพ่อโยนลงโยนลงโยนลงเดี๋ยวยิ้มยืนดูข้างล่าง
ใช่
เออง่ายๆ
นั่นแหละเออใช่ถูกต้อง
เออ ง่ายๆนะ
ใช่เหรอ
พ่อเข้าใจง่ายเห็นปะ
เล่าใหม่ เมื่อกี้มึงฟังบ้าง
ฟังดีๆนะ
เออ
เดี๋ยวยิ้มไปเอาสว่านมาให้พ่อ จบ
ฟังอุตส่าห์เสียสละไปหยิบสว่านไหมพ่อ
โอ้
แม
เออ่พ่อเข้าใจง่าย
สุดยอดเออ
เออ วันนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราจะรื้อหลังคาตรงนี้เพื่อที่เราจะ
ทำอะไรบางอย่าง
สร้าง สร้างเรือนหอให้เมียน้อยนะครับ
ไปนอนไปอย่างที่พ่อว่าจะได้เลิกฝัน
ไปเฮียรื้อมา
เลิก
อันดับแรกเลยเอารถออกก่อน โอเค อี พี นี้เราลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับพอแล้ววันละอย่างสองอย่างทำเยอะทำไมเราเหนื่อย
อะไร ย้ายรถ
อะไรอย่าง
พ่อเขาเหงื่อเต็มตัวเลยตัวแค่
ออกมาหยดเดียวนี่มันเปลืองแรงเขาเท่าไหร่แล้วโอเคลุย
ได้ได้กี่แผ่นแล้วเนี่ยเขาไปซักผ้าตั้งนาน
ยังไม่
ฮะ
ยังไม่ได้แผ่นหนึ่ง
จริงมาเนี่ย
การที่เราจะเอาของหนักจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเราต้องคำนวณวิศวะเยอะ
เหรอเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ฮะ
ถอดน็อตแล้วก็โยนตุ๊บโยนตุ๊บเลย
เออ
เล่นชนเลยปะล่ะ
เออเอาไข่เบี้ยนชนในฟ้า
นี่มีตัวช่วยแล้วมีคนช่วยแล้ว
หนึ่งเสาหนึ่งเสา
คุณชูชาตินั่นเอง
ว่าดึงให้มันล้มไปทีเดียวเลยว่ะ
เอาไหมเนี่ย
เออ
ตอนนี้นะคะจะต้องทำการเลื่อนหลังคาออกมางี้โดยอากูนะคะต้องใช้คนถึงสามคนเลยทีเดียวในการรื้อหลังคาเอาแล้วนะจะล่วงแล้วนะ
ลื้อง่าย
ไประวังนะโบ
จะล่วงแล้วนะ เสียวเออ เสียวเออ
เรื่องชิบหายนะโคตรมันเลย
การที่จะรื้อหลังคานี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพื้นที่ตรงนี้จะกลายเป็นอะไรเออจะมีการทำอะไรเกี่ยวกับที่นี่นะเกี่ยวกับบ้านหลังนี้
ไอ้เวนมึงให้สัญญาณด้วยดิ
คนน่ากลัวเลยทุกคน พี่บอลต้องออกจากพื้นที่นี้แล้วเพราะว่ามันอันตรายมากไป ดูการรื้อหลังคาของพี่ยิ้มพ่อยังพี่ชาติและกูต่อเลยค่ะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะคุณ
จะเลิกแล้วจะไม่ทำแล้วเหนื่อยจ้างเขาเถอะไอ้เหี้ย
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว
เอาหรอกอ่ะเอาไอ้นี่ออกแล้วเนี่ย เอา
เอาแปรออก
เอาขี้ออกแล้ว
อ๋อเอาขี้ออกหลังคาตอนนี้หมดแล้วใช่ไหม
ทางเข้าหมดแล้ว
อ๋อตอนนี้จะเอากำลังจะเอาคานหัวเสาอะไรพวกนี้ออกใช่ไหม
เออไม่แน่หรอกเดี๋ยวก็ออก ต้องออกสักวันแหละ
จะทำกี่วันเนี่ย โอ้ยมีตะปูด้วยนะระวังนะเนี่ย
ใช่แล้วอันตรายฝุกๆบอกให้มีชูชูเบอร์ช่องไหนไหมเนี่ยหรือด้วยตัวเองหมดเลยเนี่ยความจนมันน่ากลัวน้องเอ้ยเราต้องทำเองไปเดี๋ยวพี่ขอไปทำงานก่อนนะ
เป็นยังไงคะ
เดี๋ยวมึงเนี่ย มีจะถามไปก่อน
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยด้วยหนักด้วยนะ
นี่นะคะน้องๆดูไว้เลยนะคะ
ดูนะครับน้องๆครับ
ยูทูบเบอร์นะคะ
มีโอกาสนะครับก็เรียนให้สูงๆนะครับแต่เรียนน้อยๆแบบพี่ยิ้มเนี่ยมันขนของแบบเนี้ยเหนื่อย
เร็วสิ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ การรื้อหลังคาก็ใกล้จะลุล่วงไปแล้ว เพราะว่ารื้อเสร็จแล้วก็ต้องขนหลังคาไปเก็บเข้าที่ทุกคน โอเคไปเดี๋ยว รออีกสักครู่หนึ่งนะคะ น่าจะใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน ตอนเคลียร์พื้นที่เสร็จจะโล่งแค่ไหนจะเตียนแค่ไหนมาดูกัน
เฮ้ยไอ้น้องกินได้ไงเนี่ยงานยังไม่เสร็จเลยวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกินเอาให้หมดแล้วนะ
ครับผม ถ้าผมถ้าผมวางอ่ะมดแดกแทนแน่ครับพี่
เอามานี่ข้าวอ่ะ เอามานี่
แดกก่อนได้ไหม <laughs> หิวอ่ะ ไอ้เหี้ยจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยตอนนี้คือมันโล่งไปหมดแล้วนี่นา
ใช่เป็นไง
โอ้โอเคเดี๋ยวให้พี่ยิ้มพักกินข้าวก่อน
ไม่อยากไมโครมอ่ะ ไม่ไหวจริงๆ
แล้ววันนี้เสร็จยังต้องเคลียร์อะไรอีกปะ
ก็เคลียร์ของหมดเนี่ย
น้องเออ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 
โอเคพูดอะไรหน่อยดิ
ช่วยเป็นกำลังใจยิ้มนะครับ เอ่อ อี พี โบยชีหรืออีกยาวไกลหรือจนกว่าจะเสร็จ
พี่ยิ้มมันไม่สนใจอะไรเลยคือมันจะกินอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยโอเคยังไม่จบ อี พี นี้นะเดี๋ยวมารอดูเคลียร์พื้นที่ให้โล่งก่อนเพราะตอนนี้พ่อพี่ยิ้มพี่ชาติและกูนะช่วยกันจนหมดเลี้ยวหมดแรงเป็นกำลังใจให้ทีมพวกพี่ด้วยนะคะโอเคค่ะ
Six and a half hours later.
ทำอะไรอะ ตัว
เอาเสาออกก่อน
จริงไหมเนี่ยเอาออกแบบนี้เลยเหรอได้เหรอ
ลองดูหักแล้วนี่ไงหักแล้ว ติดติดปูนติดติดเหล็ก
โอ้โห
โอ้ยนี่ทุกคนยังไม่รู้เลยพวกมึงรื้อกันทำเหี้ยอะไร
เออแต่ว่าโล่งเลยเนาะ
ดูต่อไปแล้วขอรื้อเสาต่อกันนะทุกคน
โอเค
นี่อุปกรณ์ใช้ดีจริงๆ
โห จริงเหรอจริงเหรอ
มานี่ ออกมานี่ทุกคนได้ดู
อุ้ยเฮีย
เออเดินออกมาเดินออกมาเดินมาดีๆ
เจ้า คือทายาทคนต่อไป
ยังใหญ่
เชี่ยมันต้องมันต้องฆ่าเพราะว่า
ยังใหญ่เลย บ้านเรามีเหล็ก
มีเด็กมีเด็ก อย่าถ่ายที่คนจะฆ่าสัตว์ไปถ่ายทำไมเดี๋ยวเขาก็ด่ามากคนรักสัตว์มีเยอะแยะ
หมูเนี่ยตายเป็นตัวตัวเลยนะ
จริงปะ
หมูแพ้ตะขาบ
หรอ
ใช่
ไม่ต้องสั่นหรอกแค่เดินอ่ะ
แค่เดินผ่านเนี่ย
ตายห่า
หมูตายเลย เดินผ่านเล้าเนี่ยตายทั้งเล้าเลย
ไม่ไม่ตายได้ไงถึงเวลาขายพอดี
อี พี นี้ครับ โบโยชิรื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่วันทดลองต้องใช้ลิงก์ขนาดนี้เหรอ
ลื้อลื้อลื้อ
เอาเอาเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับ อี พี นี้นะครับ
ดูสภาพแต่ละคนดิคือ
โอ้โหทำไมกูดำเลยอ่ะเฮียสัตว์
เหนื่อยมาก
เฮ้ย
ไป
ดูดู background ข้างหลังดูลุงเนี่ยแกเหนื่อยเหนื่อย
อี พี นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
ใช่
ต้องบอกกันว่าที่เรารื้อเนี่ย
จะต้องมีการทำอะไรอย่างแน่นอน
เราจะต้องสร้างอะไรสักอย่างอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่รอให้ติดตาม
เล้าหมูเล้าหมู
ใครรู้แล้วอย่าไปอย่าไปเขียนข้างล่างนะกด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 ถูกใจกดกดถูกใจพอถ้าใครรู้แล้ว
โอเค
เออ อี พี นี้เราขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน
ใช่
นะครับแล้วเดี๋ยว
รอติดตามใน
จะมีโบโยชิรื้อมาแบบบ่อยๆใช่ถ้าถ้าถ้าทำอะไรเกี่ยวกับตรงนี้เดี๋ยวจะทำเรื่อยๆเลยเออคอยติดตามไปเรื่อยๆว่าเราจะสร้างอะไรนะครับ
อีพีหน้านะคะ เรื่อยๆ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับไม่ไหวแล้วครับตายครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายรอติดตาม อี พี หน้านะคะโบโยชิหรือ ยุงเยอะชิเป๋งเลย